ชุมชนของเราน่าอยู่ เราดูแล้วนึกชื่นชม ชาวบ้านช่างน่านิยม พวกเราทุกคนช่วยกันทำงาน ช่วยกันช่วยกันทำงาน สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมนี้กลับมาพบกับครูเหมียวอีกแล้ว กิจกรรมนี้คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเหมียวเตรียมสาระน่ารู้มาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กันค่ะ ซึ่งวันนี้เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การรักษาสาธารณสมบัติของชุมชนค่ะ เด็กๆ ทราบหรือไม่ว่าสาธารณสมบัติของชุมชนนั้นมีอะไรบ้าง ถ้ายังไม่รู้เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ขบวนการนกกระจิตตอน สวนสาธารณะ วันนี้อากาศแจ่มใสเหมาะกับการออกไปเล่นกลางแจ้งจริงๆจะไปที่ไหนดีนะ ใช่แล้วสวนสาธารณะ รู้ไหมคำว่าสาธารณะนี่แปลว่าอะไร แปลว่าเพื่อประชาชนทุกคนใช่แล้วสวนนี้คือสาธารณสมบัติ คือสมบัติของพวกเราประชาชนทุกคนไปเล่นกันได้เลย ดอกไม้สวยดีนะ แปลงดอกไม้ก็เป็นสาธารณสมบัติแปลงดอกไม้สำหรับทุกๆคน เดี๋ยวนะหัวอายเธอจะเด็ดดอกไม้เหรอเธอมีสิทธิ์ทำแบบนั้นไหมนะก็ดอกไม้นี้เป็นของทุกคนใครก็น่าจะเด็ดได้ ไหมนะ ถ้าอย่างนั้นก็จะไม่เหลือดอกไม้สวยๆให้คนอื่นดูนะสิแล้วต้นไม้ใบไม้ล่ะ แล้วสวนสาธารณะก็จะไม่มีคนมาแน่ๆ แต่เราเด็ดแค่ดอกเดียวคงไม่เป็นไรหรอก มั้ง อ้าวสนามเด็กเล่นมีน้ำพุด้วยหรือเนี่ย ไม่ใช่แล้วน้ำนี่คืออะไรล่ะ อ๋อท่อรั่วนี่เองกลายเป็นสวนน้ำไปเลยละสิ เดี๋ยวต้นกล้านี่คิดจะทำอะไรน่ะ ทุบท่อน้ำพุใหญ่ขึ้นเหรอ นั่นมันทำลายของสาธารณะนะถึงของจะเสียอยู่แล้วแต่เธอก็ไม่มีสิทธิ์ทำให้มันเสียเพิ่มนะของของเราเสียเราต้องทำยังไงกัน ใช่ไปตามเจ้าหน้าที่มาซ่อมดีกว่า ยังอยากเล่นน้ำพุต่อเหรอจะเล่นไปจนกว่าเขาจะมาซ่อมเองงั้นเหรอแต่ท่อน้ำนี่ทำหน้าที่อะไรนะเป็นน้ำพุให้เธอเล่นหรือส่งน้ำไปให้คนใช้เธอจะทำยังไงกับท่อน้ำที่เป็นสาธารณสมบัตินี้ดี แย่จังเลยนะลูกคิด ดีมากช่วยทางเดินจะได้สะอาด แต่ดูสิยังมีขยะอีกเยอะเลยนี่ ไม่ต้องเก็บก็ได้มั้งเธอไม่ได้เป็นคนทิ้งนี่นา เดี๋ยวก็มีเจ้าหน้าที่มาเก็บเองนะเธอเก็บก็ลำบากปล่อยให้คนมีหน้าที่เขาเก็บ พวกเธอแค่ไม่ทิ้งเพิ่มก็พอละมั้ง หรือทำอะไรได้ดีกว่านี้ล่ะ ดีมาก พวกเธอเป็นเด็กแต่พวกเธอก็เป็นเจ้าของสาธารณสมบัติทุกอย่างมีสิทธิ์ที่จะใช้แล้วก็มีหน้าที่ช่วยดูแลรักษาเพื่อให้ใช้ได้ทุกคนใช้ไปได้นานๆด้วย พวกเธออาจจะทำอะไรไม่ได้เท่าผู้ใหญ่แต่ก็อาจจะทำได้ดีกว่าผู้ใหญ่บางคนได้นะ จากเรื่องเล็กๆรอบๆตัวจากพลเมืองตัวเล็กๆถ้าทุกคนช่วยกันทำโลกนี้ก็ดีขึ้นได้แล้วนะ ก็โลกนี้จริงๆก็เป็นสาธารณะนะเป็นของทุกคนยังไงล่ะทีนี้พวกเธอรู้แล้วใช่ไหมว่าจะทำยังไงกับโลกใบนี้นะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ทราบแล้วใช่ไหมคะว่า สาธารณสมบัติของชุมชนมีอะไรบ้าง เด็กๆต้องช่วยกันรักษาเมื่อไปในสถานที่ต่างๆ สิ่งของต่างๆไม่ใช่ของตัวเอง เด็กๆต้อง หยิบต้องจับต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ กิจกรรมวันนี้หมดเวลาเพียงแค่นี้ค่ะเด็กๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ